การจ่ายเบี้ยประชุมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็แทนที่จะไปแก้ไขพระราชกฤษฎีกาให้มันวุ่นวาย ในพระราชกำหนดก็เลยกำหนด การจ่ายขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งที่ยืดหยุ่นกว่าเดิมก็เรียกว่าค่าตอบแทน
อ่าค่าตอบแทน
นะครับ เพราะฉะนั้นเบี้ยประชุมนั้นน่ะที่หลายท่าน
ไม่
สงสัยงงงวย
ไม่เรียกเรียกประชุม
พยายามถกเถียงกันไม่รู้จักจบสิ้นนั่นน่ะจบแล้ว
ครับ
เพราะว่าเบี้ยประชุมนั้นเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจ่ายเบี้ยประชุม
ครับ
นั้นเราจะไม่ไปแตะนะครับ ถ้ามีการประชุมแบบ ต่อหน้าจ่ายเบี้ยประชุม
ครับ
ได้ แต่ถ้าเป็นการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
ว่า ครับ
เราก็จ่ายค่าตอบแทน
ค่าตอบแทนนะ
ซึ่งเวลาการคิดคำนวณเนี่ยเพื่อให้มันเป็นธรรมกับคนที่เดินทางมาประชุมแบบตัวต่อตัวเนี่ย
ครับ
เบี้ยประชุมก็อาจจะมีอัตราสูงกว่า ค่าตอบแทน เพราะมันมีค่าพาหนะเกี่ยวข้องด้วย
โอเค
ทีนี้ถ้าเราคิด โดยใช้หลักคณิตศาสตร์
ครับ
ผมว่ามันไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ชัดเจนระหว่างค่าตอบแทนกับเบี้ยประชุมครับ
เบี้ย
ขอบคุณครับ
รัฐบันทึกไว้แล้วก็ฝ่ายฝ่ายการเงินสภาฟังไว้นิดนึงนะเดี๋ยวพอบก.อนุมัติเนี่ย
แต่เดี๋ยวแล้วค่าตอบแทนมีการตอบได้ไหม
ต่อไปการประชุมสภาเนี่ยเราใช้ระบบออนไลน์และออฟไลน์
ค่าตอบแทนเป็นการเหมา
แล้วเวลาจะจ่ายเงินเนี่ยถ้ากองทุนอนุมัติมาเราจะไม่เรียกว่าเบี้ยประชุมแต่เราจะเรียกว่าค่าตอบแทนเดี๋ยวเราไปปรับระเบียบสภารองรับแล้วก็เสนอไปที่ภก.เวลาทำระบบบัญชีจะได้จะได้ไปพร้อมๆกันนะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาที่หลังอีกนะครับ
อาจารย์แล้วแล้ว
ให้การเงินเขาชี้แจงนิดนึง
รอบรอบที่แล้วค่ะเรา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 ขอไปแล้วแต่เขาไม่อนุมัติเขาบอกว่าเราต้องแก้จากระเบียบเราให้เรียบร้อยก่อน
โอเค โอเคเดี๋ยวเราแก้แล้ววันนี้นะ
เราแก้ไปแล้วเราแก้แล้วส่งไปแล้วครับ
โอเคอ่ะเชิญคุณสุชาติครับ
อาจารย์แล้วค่าค่าตอบแทนเราจะระบุไว้เลยไหมว่าเท่าไหร่นะ
ก็อย่างที่อาจารย์มนเทียนว่าไงครับก็เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมขึ้นกับการจัดการของสภาว่าเรามีงบในกระเป๋าเท่าไหร่เราจะจัดเท่าไหร่อาจารย์อาจารย์มีความเห็นเรื่องตัวเลขไหมครับจะ fix ไปเลยหรือว่ายังไงครับคุณสุชาติถามฮะ
ผมว่า fix ไปเลยก็ดี
fix ไปเลยนะ
มันจะได้มาตรฐานเดียวกัน
อ่าโอเคงั้นงั้นเจ้าหน้าที่การเงินพอสรุปได้ไหมถ้าเปลี่ยนเป็นค่าตอบแทนมันมันไม่เกินวงเงินที่เรามีมันได้เท่าไหร่
คือคือขอให้คือเหตุผลทั้งหมดที่อาจารย์มนเทียนพูดเนี่ยเราได้ชี้แจงและส่งหนังสือไปเป็นทางการของกองทุนแล้วเราได้เอกสารทั้งหมดแล้วส่วนเรื่องว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมจริงๆส่วนตัวผมเห็นว่าคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนควรจะกำหนดมาตรฐานว่าถ้าเกิดค่าตอบแทนของสภาหรือว่าสมาคมต่างๆในการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยมันเทียบค่าพาหนะหรืออะไรเงี้ยมันมันอาจจะไม่
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสู้ในกองทุน และ และเราเราพลิกมุมกลับเราตั้งไปเลยให้เขาทำตามเราแล้วเราไป
จากค่าเดิมเดิมเนี่ยเราตั้งไปแล้วฮะที่ที่เราส่งงบงบบริหารไปเนี่ยเราตั้งไปแล้วว่าอ่าห้าร้อยบาทเท่าที่ผมจำได้นะก็คือตัวเลขทั้งหมดเนี่ยคือคูณมาให้อาจารย์ดูครับว่าเท่าไหร่
อ่า เท่าไหร่นะ
สภาจังหวัดเราตั้ง
แปดร้อยจังหวัดเดียว
จังหวัดเขาตั้งแปดร้อยนะของอาจารย์เนี่ย
ใช่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูงบบริหารอีกทีแต่เราตั้งไปเรียบร้อยแล้วครับว่าเท่าไหร่ถึงได้ออกมาเป็นตัวเลขกลมๆที่อาจารย์อ่านเมื่อสักครู่ครับ
โอเคงั้นงั้นเราตั้งเป็นแปดร้อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวกองทุนจะลดราคาก็อยู่ที่กองทุนแล้วกัน
แต่มันไม่ควรจะเท่ากับเบี้ยเพราะเบี้ยมันบวกพาหนะ
ใช่ ถูกครับ
คราวนี้ถ้ามันไม่มีค่าพาหนะแล้วเท่ากันเนี่ยมันจะไม่สมเหตุสมผล
อาจารย์ยังกดให้เลือดอยู่ใช่ไหมน้ำแข็งด้วยอ่าแล้ว
อันนี้ ต่างจังหวัด
แล้ว ในนี้ต่างจังหวัดนะอาจารย์
อ๋อปกติต่างจังหวัดถ้าเบี้ยประชุมมันเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยครับ
อ่าแล้ว เบี้ยประชุมแล้วค่าตอบกรณีที่เขาไม่มาประชุม
เราก็เราเราก็ไม่ได้จ่าย
ด้วยตนเองแต่ประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์
อ่าอันนี้เราจะให้เท่าไหร่
มามันก็ควรจะต้องต่ำกว่าการมาประชุมณที่จัดการประชุม
อ่า ครับ โอเค
คือค่าตอบแทนเนี่ยมันไม่ควรเท่ากับเบี้ยประชุมไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ เพราะว่ามันไม่มีการเดินทาง
ค่ะเป็นค่าพาหนะ ค่า
ใช่ไหมครับ
ค่าพาหนะค่ะอาจารย์
คือคือของ
มันก็จะสมเหตุสมผล
ของสภาจังหวัดเขาไปเรียกค่าผ่านนะอาจารย์มันก็เลยได้แปดร้อย
เพราะว่าค่าเบี้ยประชุมยังไม่เคยได้มาเลยค่ะกรมบริหาร
ยังไม่เคยได้อ่ะทีนี้เราจะมาตกลงกันแล้วไงวันนี้ตกลงเราใช้ตัวเลขไหนหกร้อยแปดร้อยหรือห้าร้อยใช่ไหมมันมีห้าร้อยหกร้อยแปดร้อย
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าในต่างจังหวัดนี่คือเขาเรียกค่าพาหนะใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าค่าพาหนะแปดร้อยค่าตอบแทนก็ต้องต่ำกว่า
ถูกต้องครับ
ส่วนจะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับนี่แล้วแต่ที่ประชุมแต่มันต้องต่ำกว่า
อ่างั้นเราใช้เฉลี่ยหกร้อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวอยู่ที่กองทุนเนาะ แล้วเดี๋ยวเปิดมันจะเป็นมาตรฐานให้สมาคมอื่นด้วยที่ที่เราเคยเรื่องนี้นะครับโอเคงั้นวาระนี้มติที่ประชุมนะครับก็รับทราบนะครับแล้วก็เตรียมไปเสนอกองทุนแล้วก็ฝากคณะกรรมการบริหารกองทุนในเครือข่ายของสภาคนพิการช่วยกันสนับสนุนเรื่องนี้นะครับโดยขอการอนุมัติทั้งก้อนตามที่ขอนะครับแล้วก็ปรับจากค่าเบี้ยประชุมเป็นค่าตอบแทนนะครับจำนวนหกร้อยบาทต่อคนนะครับเดี๋ยวไปคำนวณตัวเลขเอานะครับ โอเค
อาจารย์ผมอยากให้ทุกสมาคมเอาระเบียบการเงินเนี่ยไปใส่ของสมาคมตัวเองด้วย
ถูกอ่าไปใช้ ใช่ใช่ผมก็รออยู่เนี่ยนะถ้าถ้าทางนี้ผ่านเดี๋ยวเราส่งให้
ระเบียบเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แล้วเราส่งส่งกองทุนไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
โอเค ถ้างั้นช่วยส่งระเบียบให้ทุกสมาคมในไลน์เนาะ อ่าเขาจะได้ไปปรับแผนปีหน้ากันอ้าวหูหนวกมาแล้วครับสวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ คุณล่ามก็มาแล้วโอเคงั้นขออนุญาตอาจารย์ประโมทต่อเราสามจุดสามเลยครับ
ครับ สามจุดสาม นะครับ ก็ สามจุดสาม เป็นแผนปฏิบัติการทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศสู่สังคมดิจิทัลภายใต้แผนการนะครับของกสทช.นะครับที่ได้พูดคุยกันมาซึ่งมีข้อสรุปสี่ประการนะครับคือให้ปรับแก้บันทึกข้อตกลงนะครับ ที่ทำ เอ็ม โอ ยู นะครับเรื่องจ่ายเงินค่าจ้างและมูลนิธิและภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับหรือ แวต ข้อที่สองก็ให้เพิ่มเติมในบันทึกข้อตกลงโดยเฉพาะการเพิ่มชื่อสมาคมหรือชื่อองค์กรที่จะเป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรมจริงให้ครบถ้วน ในข้อที่สามนะครับกลุ่มเป้าหมาย สองหมื่น คนนั้นให้หมายความรวมถึงผู้ดูแลคนพิการด้วยนะครับและก็ต้องมีชื่ออยู่ที่หลังบัตรประจำตัวคนพิการนะครับแล้วก็สรุปได้ว่าความพิการทางการเห็นเนี่ย สี่พัน ไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อย คน พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมายเนี่ย ไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อย คน ความพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อย คน ความพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมนะครับไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน ทางสติปัญญานะครับไม่น้อยกว่า สามพัน คน ทางออทิสติก นะครับไม่น้อยกว่า สามพัน คน และข้อที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนนี้ซึ่งก็ถัวจ่ายได้หมดทุกรายการโดยใช้งบประมาณอยู่ในงบประมาณรวมที่รับนะครับ สี่พันห้าร้อย เนี่ยคูณจำนวนคนของแต่ละองค์กรการอบรมนะครับทั้งนี้ขอให้องค์กรคนพิการส่งประมาณการงบประมาณเนี่ยในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับซึ่งกสทชเนี่ยเขาจะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับไป ไปพิจารณาแล้วก็จะมีการนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญท่าน นายกครับ
ครับก็มันมีวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับที่ผ่านมาที่เรา ไประดมความคิดเห็นนะครับทำโฟกัสกลุ่มกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะออกแบบหลักสูตรนะครับวันนั้นก็มีคนพิการทุกประเภทนะครับก็ไปแจ้งความประสงค์นะครับทุกทุกประเภทแล้วนะครับให้กับ คณะอาจารย์ที่จะทำหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมานะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเราคงมีประชุมเร็วๆนี้อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ปัญหา ของเราละอาจจะพูดถึงความคืบหน้าที่ว่าทางกสทชเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติม
และขยายความ ก็คืบหน้าไปถึงไหนแล้วสรุปว่าไง
เดี๋ยวผมสรุปให้ครับ ก็คือตามที่
ใช้ใช้ไมค์หน่อยจะได้อัดเสียง
ได้ครับ ตามที่เราประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่เราไปประชุมเราสรุปแง่ก่อนเมื่อวันศุกร์ผมโทรไปหาเขาเขาบอกว่าจะขอเลื่อนการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับสภาคนพิการเนี่ยไปเป็นต้นปีหน้าครับ โดยเขาจะส่งร่าง เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่มาให้เราเนี่ยตอนภายในเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็สรุปนิดนึงว่าตอนที่เราไปประชุมกันวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเนี่ยที่อาจารย์ อาจารย์ประโมทว่าไปก็คือเรามีข้อสรุปสี่ประการคือหนึ่งเนี่ยจะแก้ เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมครับจากที่ว่าเดิมเนี่ยเขาเขียนเลยว่าเป็นค่าจ้างแล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราจะขอให้ตัดตรงนี้ออกไปแล้วก็ให้ไปเป็นเงินอุดหนุนสนับสนุนแทนตรงนี้เขาก็บอกว่าเขาให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาอยู่น่าจะเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเขาบอกว่าฝ่ายการคลังเนี่ยก็จะหาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับว่าภาระหน้าที่ทางภาษี ของสมาคมและมูลนิธิด้วยนะครับถ้าเกิดต้องต้องรับเงินจากกสทชเนี่ย ส่วนข้อสองเนี่ยเขาบอกว่า ใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็จะมีการเพิ่มเรื่องการมีส่วนร่วมขององค์การคนพิการเข้าไปว่าอาจจะมีการระบุรายชื่อของของสมาคมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับระบุรายชื่อสมาคมหรือองค์การหรือองค์กรหรือมูลนิธิที่สมาคมจะให้มาเป็นคนรับเงินแล้วก็ดำเนินการเรื่องการฝึกอบรมเนี่ยครับก็ถ้าเกิดไม่ใช่สมาคมก็อาจจะส่งชื่อคนอื่นเข้าไปแทนชื่อมูลนิธิหรือชื่อ อะไรเข้าไปแทนนะครับส่วนที่สามอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือสองหมื่นคนแบ่งเป็นใครบ้าง แล้วก็ส่วนเรื่องบริหารผมย้ำอีกทีนะครับเรื่องบริหารจัดการงบประมาณค่าใช้จ่ายเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยเงื่อนไขของการใช้เงินเนี่ยคือข้อแรกเขาบอกว่า ของกสทชเนี่ยเขาไม่มีระเบียบนะครับ ไม่มีระเบียบอุดหนุน ไม่มีระเบียบอัตราค่าใช้จ่ายของกองทุนคนพิการนะครับ คือเขาบอกเขาไม่มีระเบียบเลย เขาบอกให้ไปยึดตามระเบียบกฎหมายราชการ ซึ่งเมื่อวานผมถาม เอ้ยวันก่อนผมถามเขาผมก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามรวบรวมส่งมาให้เรา ว่าระเบียบเงินใช้ยังไงเนี่ยอีกทีหนึ่งแล้วก็เขาย้ำว่า แต่เงินเนี่ยสามารถถัวจ่ายได้หมดทุกรายการ ขอแค่ให้งบประมาณเนี่ยอยู่ในจำนวนรายหัวที่ตกลงกันไว้คือ สี่พันห้าร้อย บาทคูณจำนวนคนที่แต่ละสมาคมรับอะครับ แล้วก็สามก็บอกว่า ที่เราตกลงก็คือว่าแม้ว่าองค์การคนพิการแต่ละประเภทเนี่ยจะมีรูปแบบการจัดอบรมที่ต่างกัน ก็คือว่าบางคนอาจจะจัดสองวันสามวัน หรือกลุ่มเป้าหมายต่างกันห้าสิบคนร้อยคน หรือสถานที่ฝึกอบรมจะจัดของสมาคมตัวเองหรือพระเจ้าโรงแรมเนี่ยเขาบอกยังไงก็ได้แล้วแต่ ยืดหยุ่นได้ เพียงแต่ว่าเรื่องที่จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายทางครุภัณฑ์เนี่ยโน้ตบุ๊ก